วันนี้เรามาขี่แม่ม้าแข่งกันนะครับ ขี่ขวัญ ค่อยๆ ก่อน ค่อยๆ ก่อน ดีๆ ดีๆ ก่อน หยุดก่อน เดี๋ยว หยุด เดี๋ยวดิ ยังไม่ทันตั้งตัวจะวิ่งอย่างเดียวเลย อีกแล้ว ไม่ได้ขี่นานๆ นี่ดื้อเว้ย เดินดีๆ ก่อน ไป มันเสียจังหวะตรงไหนวะ มีมาวะตะเป้า เสียจังหวะตรงไหนเนี่ย เอาเป้าสิ ไปแกะไปมีเมียไปนี่แต่ เสียจังหวะนะครับ พื้นไม่เท่ากัน มี รอยเท้าม้าอยู่นะครับ กำลัง ควบดีๆดีๆแล้วก็ มีอยู่จุดนั้นแหละเมื่อวานซ่อมไปแล้วแต่น่าจะซ่อมไม่หมดนะครับ ก็ รู้สึกจะมีเป๋ซ้ายนะครับ เป็นไง ฮะ ไม่ได้ขี่นานๆบั๊กเหมือนกันเลยม้าแข่งนะครับ ทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะครับถามว่าไม่ได้ขี่นานๆก็จะประมาณเนี้ย ไปค่อยๆไป ดินนะครับหลุมไม่ได้ ดีๆ เดินไปดีๆ หลุมไหนวะขวัญ หลายรอบปะเนี่ย ไป อย่าห้าวดิ มันจะโค้งแล้วเนี่ยขวัญเร็วเกิน อยู่ <laughs> มันจะโค้งแล้วเห็นไหม มันเริ่มเอียงเห็นไหม พอเริ่มเร็วใช่ไหม พอเริ่มเร็วปุ๊บมันเริ่มเอียงเอียงเอียงนะครับ รู้แล้ว ต้องตัดหญ้ามุมนั้น เพราะว่าองศามันนะครับ เวลาเข้าโค้งอ่ะ ขาซ้ายอ่ะจะเหยียบหญ้าเหยียบหญ้าแล้วมันลื่นนะครับ แล้วมันจะเสียจังหวะ แล้วเวลาเรานั่งกำลังไปดีๆดีๆอ่ะ เราก็จะพลาดไปด้วย ใช่ละตรงนั้นอ่ะ มันเป็นรัศมีโค้ง แล้วก็ถ้าสังเกตดีๆ ตัวผมก็เริ่มจะเอียงเอียง มันเหมือนแรงเหวี่ยงอ่ะ ไอ้นี่ไม่ได้นะ แรงนะครับ มาแข่งอ่ะบอกตรง ก็คือแบบพร้อมจะอัดอย่างเดียวเลยแน่แฮะแฮะเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมเหงื่อออกแล้วจะเอาอย่างเดียวละ เป็นน้ำมันนี่ดิ
คนนั้นมันเนี่ย
ไปดีๆก่อน ไม่ร้อน ไม่รีบ แต่มันนี่มาปีเร็วละ
ฮะ
ไปดีๆไปดีๆ ไปดีๆ ไปดีๆไปเรื่อยๆ อย่าเพิ่งห้าว เห็นไหม พอหย่อนบางเหียนให้หน่อยนะครับ พุ่งเลย หย่อนบางเหียนปุ๊บพุ่งเลยนะครับ วนเลข8ก่อน ไป วน อย่า วน วน ไม่เอาสิ ไม่ดื้อไม่ดื้อไม่ดื้อใจเย็นใจเย็นใจเย็น รู้ว่าเหงื่อออกแล้วคึกอะ ใจเย็นใจเย็น เออวน ไปไปเดิน รู้ แต่ตัวเองห้าวไม่ได้ดิไม่เอาไม่ห้าว ไม่เอาไม่ห้าวไม่ห้าวไม่ห้าวไปดีๆไปดีๆ ไปดีๆ ไปดีๆไม่ห้าว วน ไม่ห้าว ไม่ได้ให้วิ่งไม่ได้อัด ไปดีๆไปดีๆไป ไปเดินไป ไปดีๆซ้าย หยุดก่อน ซ้าย อยู่ขวา โอ้ยเหลือบ อ่ะเดิน ไปดีๆไปดีๆ อยู่ ขวา ไป ไป ซ้าย ซ้าย โอเคหยุด เดี๋ยวจะให้ขวัญวิ่งนะครับให้เต็มที่ไปเลย ดูว่ามันจะวิ่งยังไง เพราะตอนมีผมอยู่อ่ะ มันเข้าโค้งใช่ไหมเดี๋ยวจะถอดขุมให้นะครับแล้วก็ปล่อยขวัญวิ่ง อยากห้าวดีนักใช่ไหม อยากห้าวไหมเนี่ย เอาให้เหงื่อมันแตกไปเลย เอาให้เหงื่อชุ่มไปเลย เหลือบกัดนะ อยู่ดีก่อนนี่ มาบักโอเคเก่งมาก อ่ะไม่วิ่งอ่ะ ไปวิ่ง วิ่ง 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 มันรัดวงจริงด้วยนะครับรัดหญ้าตรงนู้นนะ ถึงว่าเวลาวิ่งแล้วเตะขาซ้ายลื่น รัดจริงๆด้วยรัดหญ้าเส้นนี้นะครับรัดหญ้าตรงนี้ วิ่ง อย่าเพิ่มความเร็ว วงมันแคบ วิ่ง หยุด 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 มาหาดีนี่มาหยุด หยุด โอเค มาหยุดมานี่ โอเคเก่งมากจุ๊บก่อนจุ๊บก่อนจุ๊บก่อนจุ๊บ จุ๊บตาด้วยจุ๊บตาด้วยจุ๊บก่อนเร็ว เก่ง มานี่มามานี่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 มาหาดีนี่ มาเร็ว ไม่ได้ใช้วิ่งแล้วมา มาหาดีนี่มา มาไม่ได้ให้วิ่งมามา มาดีนี่มามา เก่งมากเก่งมากเก่งมากจุ๊บก่อน จุ๊บปากด้วย เก่ง เดี๋ยวดีตีให้แมงอ่ะดีก็โดนกัดไปแล้วที เหลือบนะครับบินไปบินมาโอเคนี่แหละตายไหม น่าจะไวไม่ทัน ยังไม่ตาย ไอเหลือบตัวนี้ยังไม่ตาย โอเคนะครับก็คลิปนี้นะครับก็ เอาม้าแข่งนะครับเอาขวัญมา ทบทวนหน่อยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะไปผสม ก็เห็นมันดื้อไม่ค่อยฟังคำสั่งนะครับก็เลยต้อง ไปลักขโมยกินข้าวโพดไก่ประเด็น แบบกินข้าวโพดไก่ก็เลย เอามาขี่ซะเลย โอเคนะครับใครดูอยู่ก็ฝากติดตามช่องมัจฉาจอมป่วนแม่สอดนะครับแล้วก็ในช่องนะครับก็จะมี playlist ที่สร้างไว้เยอะแยะเลยครับไม่ว่าจะเป็นดำน้ำยิงปลาตกปลาการลักน้ำหญ้าแพงโกล่านะครับแล้วก็สาหร่ายอื่นๆอีกเยอะและแยะเลยนะครับแล้วก็ลองดูแล้วกันลิ้นจะพันกันแล้วนะครับ ไปแล้วจ้าบ๊ายบายจุ๊บๆเจอกันคลิปต่อไปครับเดี๋ยวรีบเก็บขวัญก่อน